สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจษฎาพร ปิงสุขแสน จากกรมสรรพากรค่ะ
วันนี้มานำเสนอในหัวข้อเรื่อง การออมเงินง่าย ๆ สี่ ขั้นตอน ไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง ใช้เท่าไร เก็บเท่านั้น หากเราใช้มาก ก็ให้เราเก็บมาก
ขั้นตอนที่ สอง ออมเงินตามวันปฏิทิน สามร้อยหกสิบห้า วัน เช่น วันที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ให้เก็บเงิน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท วันที่ สองร้อย ให้เก็บ สองร้อย บาท เป็นต้น
ขั้นตอนที่ สาม เปิดบัญชีเงินฝากประจำ อาจจะให้หักจากบัญชีเงินเดือนอัตโนมัติ โดยวิธีที่แนะนำคือ ให้เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้
ขั้นตอนที่ สี่ มีเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น แต่งงาน เงินเก็บส่วนตัวยามจำเป็น เงินไปเที่ยว หรืออาจจะเก็บเงินซื้อบ้าน
หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจเริ่มต้นการออมเงินนะคะ ผู้จัดทำขอเป็นกำลังใจให้ผู้เริ่มต้นทุกท่าน และขอขอบคุณค่ะ